พริกแล้วก็มีงาคั่วนี่จ้าเอาลงเลยจ้า นี่ซุปบักแตงซุปบักแตงจ้าซุปบักแตง บาดนี้ตำปลาทูมุนแล้วยายสิเอา บักแตงลงจ้า เสียบักแตงลง เอาบักแตงลงจ้า บักแตงคั่นเกลือแล้วเด้อจ้าบักแตงคั่นเกลือแล้ว คั่นเกลือให้มันนิ่มจ้า ซอยบักแตงแล้วก็คั่นเกลือให้มันนิ่มแล้วก็ ตำบาดนี้ตำตำบาดนี้ตำ ตำบักแตงกับปลาทูใส่กันจ้า ใส่ผงชูรสแล้วจ้าเดี๋ยวสิใส่น้ำปลาแดกจ้านี่ไหมจ้าใส่น้ำปลาแดกจ้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไปเลยนี่คือน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้า อันนี้มันแข็งเนาะค่ะเนาะก็สิเติมน้ำร้อนลงจักหน่อยจ้าน้ำต้มน้ำร้อนจ้า เติมน้ำร้อนลงจ้าจักหน่อยบ่ให้มันแข็งหลายปานนี้เนี่ยเติมน้ำร้อนลงเลยจ้า เติมน้ำร้อนต้มเติมลงแล้ว เนี่ย นี่เราคือซุปบักแตงจ้า เอาน้ำลงอีกก่อนจ้า จักหน่อย เนี่ย เสร็จแล้วจ้าซุปบักแตงใส่ปลาทูจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้อง แซ่บๆจ้า